สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการลาลิกาสเปนโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างไมก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างโอซาซูน่าคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามไมก้าซอนหมอก ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านอาเดรียนคอเดโรเวกา ตอนนี้ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ สาม ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านไมก้าความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ เก้า ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะศูนย์นัดเสมอศูนย์นัดแพ้ ห้า นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ศูนย์ประตูเสีย สิบสาม ประตู วันนี้ทางด้านไมก้าได้ปาโบลมัฟเฟโอกลับมาประจำการแบ็คขวา หลังจากเจ็บเล็กน้อย จนพลาดเกมที่แล้วส่วนแดนกลางมานูมอลาเนส ยังไม่พร้อมช่วยทีมแต่จะได้ออสการ์มากาเรนพ้นโทษแบนกลับมาลงสนามขณะที่อันโตนิโอซานเชสมีอาการบาดเจ็บลงไม่ได้นอกนั้นแกนหลักยังเป็นชุดเดิม โดยไคลารินจะล่าตาข่ายร่วมกับเวดักมูริกี้ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนโอซาซูน่ากันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ แปด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตูเสีย เจ็ด ประตู วันนี้ทางด้านโอซาซูน่าไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลย ทำให้สามารถจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามโดยแนวรุกยังเป็นอันเต้บูดิเมียที่ช่วงหลังฟอร์มร้อนแรงยิงประตูได้ต่อเนื่องขณะด้วยรูเบนกาเซียและกิเก้บาค่าขณะที่ไอมาโอรอสคุมจังหวะในแดนกลาง สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ไมก้าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นำทีม โดยโดมินิกกริฟ ปาโบลมัฟเฟโอ อันโตนิโอราอิโย มาตินวันเยน โยฮันโมคิกา ดานี่โรดริเกรส ออสการ์มากาเรน ซามูคอสตา เซกิดาเด ไคลาริน เวดัต มูริกี โอซาซูน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยเซกิโอ เอเรรา เมซุส อาเรโซ ฟลาเวียง เอนโซ โบโยโม อเลคานโดร กาเตนา ควนครูด คอนมอนกาโยลา ลูกาตอโร รูเบนกาเซีย ไอมาโอรอส กิเก้บาคา อันเต้ บูดิเมีย ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านไมก้าชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สี่ ประตูเสีย ห้า ประตู ไมก้าฟอร์มช่วงหลังย่ำแย่สุดๆ แพ้ ห้า นัดติดทุกรายการยิงไม่ได้เลย แถมเสียไปถึง สิบสาม ประตูสถิติในบ้านก็น่าห่วง เพราะแพ้ สาม จาก ห้า นัดหลังสุดในลีกแต่ สอง เกมที่แพ้เป็นการเจอกับทีมใหญ่อย่างแอตมาดริดและบาร์ซ่าถ้าดูเฉพาะเกมที่เจอทีมระดับใกล้เคียงกันไมก้ายังพอมีลุ้นทางฝั่งโอซาซูน่าผลงานเกมเยือนไม่ค่อยดี ห้า นัดหลังสุดไม่ชนะเลยแพ้ไปถึง สอง นัดแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นการแพ้ให้ สอง ทีมจากมาดริดนอกนั้นเก็บแต้มได้เกือบหมดถ้ามองจากตรงนี้โอซาซูน่ามีโอกาสบุกมาสู้ได้สูสี เปอร์เซ็นต์ที่มายอร์ก้าจะชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่โอซาซูน่าจะชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสที่เกมนี้จะจบด้วยผลเสมออยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์ไมก้าเปิดบ้านชนะโอซาซูน่าไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เรามาต่อกันในคู่ที่ สอง กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการ เอฟ เอ คัพอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างดอนคาสเตอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างคริสตัลพาเลซคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามอีโคพาวเวอร์สเตียม ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านฟาไรฮาลาม เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านดอนคาสเตอร์ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับสองของตารางคะแนนลีกทู ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สี่ นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ แปด ประตูเสีย เจ็ด ประตู วันนี้ทางด้านดอนคาสเตอร์ภายใต้การคุมทีมของแกรนด์แมคแคนเพิ่งจะบุกไปแพ้ให้กับเชสเตอร์ฟิลด์มา ห้า ประตูต่อ สอง ในเกมลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสภาพทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมขุมกำลังหลักยังอยู่กันครบพร้อมลงสนามกันทุกตำแหน่งแนวรุกนำมาโดยโจไอรอนไซที่จะยืนหน้าเป้าล่าสกอร์โดยมีลุคโมลินิวแพทริกเคลลี่และโรเบิร์ตสตรีทคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลัง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนคริสตัลพาเลซกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบสอง ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สี่ นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตูเสีย สอง ประตู วันนี้ทางด้านคริสตัลพาเลซของโอลิเวอร์กลาสเนอร์เพิ่งจะบุกไปชนะแมนยูมาสู่ประตูต่อ สอง ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาความพร้อมของทีมก่อนเกมนี้ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมแต่ยังขาดชิคดูกูเรชาดี้ริอัตและโจเอลวอร์ดที่เจ็บยาวอยู่ก่อนแล้วเกมนี้คาดว่ากลาสเนอร์น่าจะมีการปรับทัพบางตำแหน่ง โดยให้เอ็ดเวิร์ด เอ็นเคตียืนเป็นหน้าเป้าและมีไดจิคามาดะกับโรเมนเอเซ่คอยทำเกมรุกอยู่ด้านหลัง สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ดอนคาสเตอร์จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยเท็ดดี้ชาแมนโล เจมิสเตอรี โจเซฟโอโลวู เจแม็กแกรด เจแม็กเวน โอเว่นไบลี่ ชาลีครู ลุคโมลินิว แพทริกเคลลี่ โรเบิร์ตสตรีท โจไอรอนไซ คริสตัลพาเลซจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทีมโดยแมตต์เทอร์เนอร์ นาธาเนียลไคล มักซองล่าครัว มาร์กูเอฮิ ดาเดียนมุนยอส เจฟเฟอร์สันเลอมา อดัมวอร์ตัน เบนชิเวล ไดจิคามาดะ โรเมนเอสเซ เอ็ดเวิร์ด เอ็นเคเตีย ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านดอนคาสเตอร์ชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สอง ประตูเสีย ห้า ประตู เกมนี้มองว่าคริสตัลพาเลซดูดีกว่า และมีโอกาสบุกมาเก็บชัยได้ เพราะพวกเขากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีมาก ชนะ สี่ จาก ห้า เกม หลังสุด ในทุกรายการและยิงรวมกันไปกว่า แปด ประตูที่สำคัญคือเกมรับยังเหนียวแน่นเก็บคอลินซีดได้ถึง สี่ นัดจาก ห้า เกมหลังสุดแม้ว่าจะมีการ rotation ในบางตำแหน่ง แต่ศักยภาพของทีมยังคงเหนือกว่าดอนคาสเตอร์ที่แม้จะทำผลงานได้ดีในลีกของตัวเองแต่พวกเขายังเป็นทีมจากลีกทูซึ่งระดับชั้นยังห่างกันพอสมควร อีกทั้งเกมรับของเจ้าบ้านช่วงหลังค่อนเปราะเสียไปแล้ว เจ็ด ประตูจาก สาม นัดล่าสุดดูแล้ว เจอแนวรุกของพาเลซที่เล่นกันเข้าขาแบบนี้มีโอกาสเสียประตูเยอะแน่นอน เปอร์เซ็นต์ที่ดอนคาสเตอร์จะชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่คริสตัลพาเลซจะชนะอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าดอนคาสเตอร์เปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสาม เรามาต่อกันในคู่ที่ สาม คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการเซเรียอาอิตาลีโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างฟิออเรนติน่าคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามจูเซปเป้เมอัสซา ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านแดเนียล โดเวรี เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับสองของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เก้า ประตูเสีย ห้า ประตู วันนี้ทางด้านอินเตอร์มิลานภายใต้การทำทีมของกุนซือซิโมเน่อินซากี ผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป สอง นัดสภาพความพร้อมเกมนี้ จะไม่มีเดนเซลดุมฟรีที่ติดโทษแบนทำให้มาเตโอดาเมียนจะลงสนามแทน ส่วนตัวเจ็บยังเป็นหน้าเดิมด้านการจัดทัพแดนกลางมีนิโคโลบาเรล่ากับฮาคานชันฮาโนลูคอยปั้นเกม โดยวิงแบ็กฝั่งซ้ายอย่างนิโคล่าซาเลฟสกี้แข้งใหม่ ที่เพิ่งยืมตัวมาจากโรม่าอาจได้มีส่วนร่วมในเกมนี้ส่วนแนวรุกวางลาตาโรมาติเนส และมาคุตตูรามลงล่าตาข่าย มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนฟิออเรนติน่ากันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ ห้า ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เก้า ประตูเสีย ห้า ประตู วันนี้ทางด้านฟิออเรนติน่าของกุนซือรัฟฟาเอโล ปัลลาดิโนผลงานช่วงหลังกำลังร้อนแรงชนะมาสามนัดติดต่อกันสภาพความพร้อมเกมนี้จะขาดปีเอโตรคูมุสโซที่ติดโทษแบนส่วนตัวเจ็บ นอกจากโบเว่แล้วยังเสียดานิโลกาตันดี้ที่เจ็บเพิ่มเข้ามารวมถึงแนวรุกอย่างอัลเบิร์ตกุดมุนสันที่พลาดเกมนี้เพราะต่อมทอนซิลักเสบด้านแข้งใหม่ อย่างไมเคิลโฟโลรุนโช เชอร์เอนดู นิโคโลฟาโจลีและนิโคโลซานิโอโลพร้อมสอดแทรกลงสนามโดยแผงมิดฟิลด์ตัวรุกมีอันเดรียโคปานี ลูคัสเบลซานและนิโคโลซานิโอโลคอยปั้นเกมสนับสนุนหัวหอกตัวเป้ามอยเซสคีนที่กำลังฟอร์มร้อนแรง สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ อินเตอร์มิลานจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นำทีมโดยยานซอมเมอร์ แบงชาแมงปาวา สเตฟานเดอฟราย อเลซานโดรบาโตนี มาเตโอดาเมียน นิโคโลบาเรล่า ฮาคานชันฮาโนลู เฮนริกคิตายาน เฟเดริโกดิมาโก ลาตาโรมาติเนส มาคุตตูราม ฟิออเรนติน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยดาบิดเดเคอาร์ โดโด มารินปอนกราชิต ลูการานิเอรี โรบินโกเซน ยาซินอัตลี โรลันโดมันดราโกร อันเดรโคปานี ลูคัสเบลซาน นิโคโลซานิโอโล มอยเซส คีน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านอินเตอร์มิลาน ชนะ สอง นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตูเสีย ห้า ประตู เพิ่งเจอกันมาเมื่อกลางสัปดาห์และเป็นฟิออเรนติน่าที่เอาชนะไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ วันนี้อินเตอร์มิลานได้เล่นในบ้านบอกเลยว่าสู้กันสนุกแน่น เจ้าถิ่นมีผลงานในบ้านแข็งแกร่ง ไม่แพ้มา แปด นัดติดต่อกันขณะที่ฟิออเรนติน่าผลงานนอกบ้านยังขาดความสม่ำเสมอ ห้า เกมหลังสุดเก็บชัยไปได้ สอง นัดมองแล้วเกมนี้อินเตอร์อาจเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบแต่ก็ต้องระวัง แนวรุกของฟิออเรนติน่าที่อันตราย โดยเฉพาะมอยเซสคีนที่กำลังฟอร์มดีเกมนี้น่าจะสู้กันดูเดือด และอินเตอร์อาจเอาชนะไปได้แบบเฉือนๆ เปอร์เซ็นต์ที่อินเตอร์มิลานจะชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่ฟิออเรนติน่าจะชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอินเตอร์มิลานเปิดบ้านชนะฟิออเรนติน่าไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ